สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก วันนี้เป็นเมนูแบบ แบบง่ายๆนะครับเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้แต่โจ๊กใช้เป็นกับแกล้มนะครับวันนี้เป็นนี่ครับไก่ใต้น้ำ โจ๊กใช้ไก่เขาเรียกไก่เหนียวอ่ะไก่แก่ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าไก่เหนียวคืออะไรก็คือ ไก่ไข่ที่ปลดระวางแล้ว นึกภาพไหมครับโอเคประมาณนั้นนะครับโจ๊กใช้ขาติดสะโพกชิ้นเดียวนะครับประมาณสัก ห้าหกร้อยกรัมได้เลยนะชิ้นใหญ่เหมือนกันประมาณนี้นะครับ เครื่องสำหรับ โขลกวันนี้จะเป็น ตะไคร้ข่า หอมแดงนะครับ กระเทียมแล้วก็พริกจินดาแดง เครื่องที่ใช้โรยวันนี้จะง่ายๆครับนี่นะครับเอานี้ก่อนหอมหัวใหญ่นะครับ ใบมะกรูด แล้วก็อันนี้เป็น ต้นหอมครับ หลักๆเลยเครื่องปรุงก็เดี๋ยวมาดูตอนที่โจ๊กไปโขลกเครื่องก่อนแล้วกันคือไอ้เครื่องนี้ครับ เราต้องเอามันไปโขลกโขลกให้ละเอียดก่อนเพื่อที่จะมาหมักกับไก่นะครับเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตไปโขลกดีกว่าเพราะว่าตรงนี้ขออนุญาตไม่โขลกให้ดูนะครับเพราะว่ามันเสียเวลา โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้โจ๊กโขลกเครื่องแกงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เพื่อนๆเห็นกันชัดไหมเอ่ยอ่าน่าจะประมาณนี้แหละแสงมันไม่ค่อยมีแล้วมันมืดแล้ว เดี๋ยวเราครัวใหม่เราครัวใหม่ อ่าก็ได้แล้วนะครับประมาณนี้โจ๊กจะโขลกอย่างอื่นค่อนข้างแหลกเยอะกว่าพริก จะเก็บพริกให้มันแหลกแหลกนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่า สารภาพตามตรงเลยคือมันเขี่ยออกง่าย โจ๊กไม่ทานชิ้นพริกเท่าไหร่ไงครับก็เลยเอาไว้เขี่ยออก นี่ครับไก่ก็คือเนี่ยครับเครื่องที่เราได้มาก็เอาลงไปคลุกหมักกับไก่เข้ากันนะครับ คือสูตรนี้ไม่ได้อ้างจากใครนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะหาว่าโจ๊กทำผิดสูตรนู่นนี่นั่นแบบ คืออันนี้เป็นสูตรที่โจ๊กทำทานเองประจำเป็นกับแกล้มโจ๊กเลยแหละ ทานกับน้ำมะตูม เย็นๆอะไรอย่างนี้ครับนี่นะครับ ต้องไก่เหนียวด้วยนะฮะสำหรับโจ๊ก เพราะว่ามันจะเป็นชิ้นหนึบๆแน่นๆถ้าใช้ไก่ ไก่เขาเรียกอะไรนะไก่เนื้อตลาดธรรมดาอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างเละไม่เป็นชิ้นนะฮะ เพราะว่าเราต้องตุ๋นค่อนข้างนานนะเวลาที่เราเอาไปตั้งบนเตา ใส่เครื่องไปแล้วก็มาปรุงรสกันดีกว่าครับผม เริ่มจากน้ำปลานะครับ นี่ครับ น้ำตาลครับ ตัดให้มีรสนิดนึง ไม่ใส่เลยไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะไม่มีรสกลมกล่อมมันจะโดด ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยครับ ตามด้วย อันนี้ทำให้ได้รสชาติเลยแหละก็คือ เกลือป่น ประมาณนี้ มันจะออกเค็มหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดครับ หลักๆเลยรสชาตินะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำปลานะครับก็โจ๊กเคยทำแบบใส่ปลาร้าด้วยนะหอมไปอีกแบบหนึ่งตำข้าวเบือมาแล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป เด็ดเหมือนกันครับบอกเลย นี่นะครับแล้วก็คลุกให้มันเข้ากัน หอมหัวใหญ่ครับอันนี้มันจะช่วยให้มีน้ำหวาน ใบมะกรูดครับ ความหอม อันนี้คลุกไปได้เลยครับ นะฮะ แล้วก็จะมีต้นหอมอันนี้โจ๊กจะเอาไว้โรยข้างบนอีกทีหนึ่งตอนที่เราเอามาตั้งบนเตาแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปใส่หม้อแล้วก็มาตั้งเตากันดีกว่า นี่นะครับตักใส่หม้อแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นต้นหอมนะครับโจ๊กโรยไว้ข้างบนอีกนิดนึงเอาหัวมันไปด้วยนะครับตรงตรงช่วงหัวนี่แหละตัวทำให้มันหวานหอมเลยแหละ กระจายกระจายทั่วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากระมังใส่น้ำมาวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็เปิดไฟเราก็จะได้แล้วครับผมไก่ใต้น้ำง่ายๆ รอสักครู่ครับ โอเคฮะก็เดี๋ยวจะเริ่มเลยเราทำอย่างนี้นะครับก็วางลงไปอันนี้บอกเลยว่าโจไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เป็นสูตรง่ายๆตามมีตามเกิดแล้วก็เปิดไฟครับ ใช้ไฟกลาง ค่อนไปทางอ่อน ตุ๋นไปเรื่อยๆจนไก่สุกครับถ้าไก่เหนียวอย่างโจ๊กนี่ก็ชั่วโมงหนึ่งกำลังดีครับผม ได้เนื้อกำลังละมุนลิ้นเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาครับครับผมเพื่อนๆเมื่อกี้โจ๊กลืมบอกไปนิดนึง คือถ้าเพื่อนๆใช้หม้อแบบนี้นะครับพยายามหากระมังแบบนี้นะครับที่มันสนิทนะฮะ เพราะว่าถ้ามันไม่สนิทเนี่ยมันร้อนเนี่ยเดี๋ยวหม้อข้างล่างมันจะไหม้ ฉะนั้นเราต้องหากระมังที่มันสนิทนะครับน้ำข้างบนจะต้องไม่ร้อนจนเดือดนะครับถ้าไม่มีหม้อหวดนะครับก็ใช้เป็น อ่า หม้ออย่างโจ๊กก็ได้แล้วเอาผ้าครับสับก็ได้แต่ปกติของโจ๊กเนี่ยมันสนิทเพราะโจ๊กทำบ่อย ฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ข้างล่างหอมมากแล้ว ครับผมเพื่อนๆตอนนี้โจ๊กก็หนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราขอดูหน่อยหน้าตาเป็นไง อู้เดี๋ยวขอเทน้ำก่อนนะครับ มาแล้วกลิ่นหอมมาก โอ้แสดงว่าไก่มันมากครับดูไขมันที่ออกมาหนังไก่มันค่อนข้างเหนียวครับไก่เหนียวเพราะว่าหนังมันจะหนามากๆครับ โอเค สุดท้ายก็ต้นหอมที่เราเหลือไว้นิดนึงนะครับโรยไปเลย ได้ความหอมในขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ กลิ่นพริกฉุนมาก ปิดไฟได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วไก่ใต้น้ำสูตรง่ายๆ ง่ายมากง่ายที่แบบใครๆก็ทำได้ครับผม อันนี้ไม่ได้อ้างอิงต้นฉบับหรือว่าอ้างอิงใครเลยนะครับ ก็คือเคยทำทานกับเพื่อนเวลาที่แบบมีปาร์ตี้อะไรอย่างงี้เนาะ มันเป็นเมนูแบบกินได้เรื่อยๆ ทานกับข้าวเหนียวฮะ เอาข้าวเหนียวจิ้มๆ เป็นกับแกล้มก็ได้ครับผม ส่วนผสมเช่นเคยครับ โจ๊กจะเขียนในที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ อันนี้ย้ำนะครับว่ามันเป็นสูตรของที่ที่โจ๊กทำแบบนี้เอง อาจจะไม่เหมือนกับทางทางต้นตำรับเขาทำนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสูตรแท้ๆก็แนะนำได้ครับที่ใต้คลิปเดี๋ยวโจ๊กจะลองทำใหม่ สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีเมนูใหม่ๆแบบนี้มาแชร์เพื่อนๆบ่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ